ครับ ใช่ ฝนตกทุกวัน
เออ
ฝนตกทุกวันจริงๆแบบ เดินไปคาเฟ่ก็ฝนตกทำอะไรก็ฝนตกอืมก็
เออ
มันมัน
ชุ่มฉ่ำดี
มันผิดแผนไหมคะหรือว่ามันมันก็คิดไว้อยู่แล้วเหมือนกัน
มันก็ผิดแผนค่ะ เราก็จริงๆเราตั้งใจไว้ว่านั่งรถไฟที่ไฟที่ปูซานนะคะจะแบบชิลๆแสงแดด
อืม
อืม
ฉ่ำๆอะไรเงี้ยอืมหมอง
เออ
เออ
เหมือนไปทดลองแบบช่วงอากาศฝนตกว่าเขาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออ
แสดงว่าไปปูซานก็ไม่ได้ภาพสวยกลับมา
แสดง
ได้ภาพสวยค่ะ เพราะว่ามีเราอยู่ในภาพ
เอ
โอ้
เออ
คือบรรยากาศไม่สวยไม่เป็นไรเราสวย
อ
ใช่มีตรงไหนที่มีเราเราว่ามันสวยอยู่แล้ว ไม่ว่าใครก็ตาม
เออ
อ่า
เออ
คุณอะไรเขาคิดแบบนั้นด้วยไหมคะ
อ่า
คนอื่นคิดยังไงไม่รู้แต่ว่าเราคิดแบบนั้น
<laughs>
สบายใจ
เอออันนี้อันนี้เป็นทริปอะไรที่ได้ไปกันมา
อ่าอ่า
จริงๆเป็นทริปเอ่อวันสงกรานต์นะคะคืออยู่กรุงเทพมันร้อนก็เลยอยากไปเจออากาศเย็นๆคิดว่าฝน
ค่ะ เออ
อ่า
<laughs> ค่ะพี่ฝน
มันไม่ได้ปุ๊บปั๊บใช่ไหม
มันไม่ค่อยปุบปับอะค่ะก็จริงๆก็วางแผนไว้แล้วว่าอยากจะไปแบบสักที่หนึ่งที่อากาศเย็นๆแบบให้มันชื่นใจให้มันหายเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เออ
ก็ เปียก
ค่ะมันมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมคะทริปนี้
อืม เซอร์ไพรส์คือฝนตกเลยค่ะทั้งทริป
เออไม่แล้วคู่เราเราอย่าไปยุ่งกับสภาพอากาศแล้ว
คู่เรา คู่เราไม่มีอะ
ไม่ไม่หวานไม่หวานกันเลยเหรอ
เศร้าเสียงเศร้าปะ ไม่มี ปกติอืม
หรอ หรือมันหวานเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมันก็เลยเป็นปกติไปหมด
มันก็พูดยากอ่ะเออ
อ่า
คนเออ
บอกคือช่วงเนี้ย
<laughs>
วงการบันเทิงร้อนแรงมากคนแห่เลิกกันพุบพับพุบพับเลย
แต่คู่เธอ
ค่ะ
คู่เราไปคู่หนึ่งที่มันสวนทางโลกอยู่อีก
มันสวนทาง
multiverse
อย่าไปคิดมากค่ะ มันเป็นเรื่องปกติแหละ
เออ
เรื่องหัวใจอ่ะเออ
เออ
เออ
มันก็จะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแหละเออ
อืม
ก็ขอแสดงความเสียใจกับหลายๆคู่ด้วย แต่ว่า
ฉันแสดงความเสียใจ
กับคู่เราก็อย่าไปคาดหวัง
เออ
อ่า
เยอะอืม
คาดหวังเราคาดหวังอยากให้เธอได้คู่กันไป
เลยอาสาธุรับพร
เออเออ
พูดอะไรมากไม่ได้อะเป็นเรื่องของหัวใจมันก็ค่อนข้างละเอียดอ่อนอ่ะ
เออ เออ
อ่ะถ้าอย่างคู่เราจริงๆมันมันมันต้องมีเทคนิคหรือมันมีขั้นตอนในการที่จะแบบประคองความรักของเราให้แบบว่ามันยังคงหวานอยู่เสมอไหมอ่ะ
เออ มันไม่มีเทคนิคอะไรเลยค่ะ ก็คือ ถ้า happy ก็ก็อยู่ไปต่อแค่นั้นแหละถ้าแบบสมมติมันมีเรื่องราวอะไรที่มันทำให้เราแบบไปต่อกันไม่ได้จริงๆมันก็มันก็เป็นเรื่องของการไม่ไปต่ออะฮะอืมเป็นเรื่องของอนาคตอะ
อืม เออจน
เวลาเราคุยกันเราเปิดใจคุยกันมากน้อยแค่ไหน
อืม หนูว่าค่อนข้างเปิดร้อยเลยพี่เขาก็เปิดร้อยเหมือนกันก็เต็มที่แหละนเออเออ
อืม
แต่แต่ผมก็มองว่า
จนจนถึงวันนี้มันยังมีเออ
เรียนรู้ข้อดีข้อเสียกันและกัน
หนูว่าเรื่องนี้มันเรียนรู้กันตลอดเวลาค่ะมันพร้อมพร้อมพร้อมที่จะแบบเปิดใจกันตลอดเวลาแหละว่าอันนี้อันนั้นอะไรยังไงอะไรเงี้ยอืม
อืม จนถึงวันนี้มันยังมีเรื่องอะไรที่แบบยังไม่เคลียร์หรือยังไม่ได้แบบคุยกันในส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเคลียร์กันหมดแล้วแหละแต่ว่าในอนาคตคือหลายๆคนก็คงมีนิสัยเพิ่มมากขึ้นทุกวันอยู่แล้ว
อืม อืม
เพราะเราแต่ละวันเราไม่เหมือนเดิมเลย
อืม
หมายถึงตัวเราหรือหมายถึงตัวเขา
ค่ะตัวเราเอง
เราเคยทะเลาะกันไหมหรือแบบว่าทะเลาะกัน
พีคๆของเราสำหรับเรา
มีมีอยู่แล้วเป็นทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติอืมของการมีชีวิตคู่แบบ
อืม อืม
ปกติอะฮะไม่ทะเลาะกันมันก็ แปลกอะ
อืม
เออมันถือว่าแปลกนะถ้าไม่ทะเลาะกันอะ
เรา อืม
เล็กๆน้อยๆเลยพี่แบบ อะไรก็ไม่รู้แล้วเอามาทะเลาะกันบางทีเป็นเรื่องของคนอื่นแล้วเอามาทะเลาะกันเองอะไรเงี้ยเหมือนแบบ ว้าวไฟกับน้ำมันมาเจอกันอย่างเงี้ยเออ
เออเออ
อลังการ
เธอเป็นเธอเป็นใครเป็นไฟเรื่องนี้
เขาเป็นไฟเราเป็นน้ำมันที่สุ่มเข้ามาเลยอย่างเงี้ย
อ่า
เออเธอก็
เออ
เออ
ฉีดเข้าไปเลย
เราก็นี่น้ำมันก๊าซด้วย
ปุ้ม ปึ้ม
เออ แล้วมันดับไปได้ยังไงเออ
<laughs> ดับมันด้วยไฟดับเท่านั้น
อ่าก็คือรอจนกว่าเขาจะเบาเอง
<laughs> ก็คือรอจนกว่าเราจะแยกทั้งคู่เออ
เออเออ
แล้วมันใช้เวลานานไหมในแต่ละครั้ง
เออใช่ในแต่ละแมตช์
มันก็แล้วแต่ละแมตช์อะค่ะว่าแบบแมตช์นั้นสนุกมากแค่ไหนถ้าสนุกมากเราก็อยากจะให้มันมีต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม เอออย่าให้มันสนุกบ่อยเธอ
แต่มันก็ก็
มันเป็นกำใจอยู่
แต่มันก็ เออมันก็ปกติอะค่ะทะเลาะกันอะก็ถือว่าเป็นสีสันถ้าทนไหวก็ไปต่อทนไม่ไหวก็แยกทางแค่นั้น
อืม เออ เออ
เออเธอเจ้าก็แม่แคปชั่นเหมือนกันนะแคปชั่นต่างๆเธอก็แบบว่าอ่อยกันสุดเหมือน
ค่ะ
อืม
กัน
มันก็เป็นตลก
เออ
มันก็เป็นอะไรที่แบบตลกตลกไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ส่วนใหญ่แคปชั่นเราก็ไม่ได้คิดเองบ้างหามาบ้างอะไรเงี้ยอืม
เออ อืม อ่าทุกครั้งก็พยายาม
ขออีกหนึ่งไวรัลได้ไหมคะล่าสุดพารูปพาสปอร์ตมันจึ้งเวอร์เลยยังไง
ค่ะ ตำนาน สวยกินคน
อันไหน
ภาพพา
พา
พา
สปอร์ตในละคร
สปอร์ต
สปอร์ต
เธอไหมเออ
อ๋อเอองงงงมากแล้วก็รู้สึกโชคดีมากวันนั้นแต่งหน้าแป๊บเดียวมากๆเพราะว่า
เออยังไงอะเล่าเรื่องนี้ เออ
วางแผนผิดเหมือนแม่จะแบบขึ้นรถแต่งหน้ารถอะไรเงี้ยแล้วมันถึงเร็วเกินเพราะว่าบ้านเราอยู่แถวนั้นพอดีอะไร
อืม อืม
อ่า
เงี้ย แล้วก็เออ ตอนตอนถ่ายรูป
อ่า
เราถ่ายสองครั้งเพราะว่าครั้งแรกเรามองละ ผมจังหวะมันไม่ได้เว้ย
<laughs>
อ่าอ่า
พี่เขาก็เลยหยิบอีเบลอะค่ะ
อ่
เออ
อันที่สีทองทองเงินเงินอะ
า
อ่า
มาวางไว้ข้างหน้าแล้วเราก็ถือแล้วก็ถ่าย
อืม
อ่า
อ๋อเราทำเอง
อ่าอ๋อ
เบาแสง
มันเลย
ทำเองเห
เอง
สว
รอ
เลย
ย
ทำเลย
อ๋
เอ
อ๋อ
เราต้อง
อ
อ
ขอเพราะว่าลูกมันอยู่กับเราอีกสิบปี
เออ
เออ
เราต้องขอเท่านั้น
ก็คือความสวยทำงานหนักมากสำหรับรูปนั้นกว่า
เออ
โอ้โห
จะได้
เออ
เราแบบปอยผมพี่ผมยังเดิดเดิดอยู่ไหมคะอะไรเงี้ย
อ่า
อ่
เออ
ผมเดิดผมตีโอเคปอยอย่างงี้มัน
า
เออ
เท่ากันยังคะพี่แล้วก็
เออ
เ
มันภูมิใจไหมมัน
เลยเลย
ออ
ภูมิใจไหมพอคนชมว่าแบบโอ๊ยสวย
ใช่ ภูมิใจมากตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วแบบ
เออ เออ
อืม
ถ่ายเสร็จส่งให้เพื่อนดูเธอรูปฉันสิบปีเออ
เอออะอยากอยากให้กำลังใจใครไหมที่ถ่ายแล้วรู้สึกว่าฉันไม่สวยสักทีให้
เออ
เออ
กำลังใจหน่อย
เธอ
สามารถ
มันถ่ายใหม่ได้มันไม่ใช่เรื่องยาก
อืม อืม
อ่าฮะ
มันง่ายมากๆเลยอยากจะให้ทุกคนไปลองกันนะคะสถานีเอ่อดอนเมืองนะคะดอนเมืองถ่ายรูปสวยมาก
เออ
อ่าโอเค
เออ
ค่ะ
โอ
เออ